เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมนายเฮาเกมเมอร์นะครับจะมาสอนการฟาร์มเวลตั้งแต่เวล1ยันเวล100นะครับสอนทำอาวุธระดับ End Game แล้วก็สิ่งที่มือใหม่ควรจะต้องรู้นะครับผมว่าการจะเล่น ใน PSO ภาคปกติเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับมันต้องเล่นยังไงบ้างนะครับก็หลังจากตอนแรกนะครับคุณที่เข้ามาเริ่มเล่นใหม่นะครับก็จะผ่าน tutorial ของทางเกมนะแล้วก็จะมาเกิดแถวๆตรงนี้นะครับผมจะโดน warp มาแถวตรงนี้นะให้เราเดินมาที่ตรงแถวๆนี้ก่อนนะครับผมนี่ตรงนี้เขาจะเรียกว่าตู้ม่วงนะครับเป็นตู้ที่เอาไว้ขายของนะแต่ก่อนที่เราจะ มาฟาร์มเวลนะครับผมอยากให้พวกคุณเนี่ยทำ อะไรสักอย่างก่อนนะครับผมคือตอนนี้นะครับในกลุ่ม PSO2 Thailand นะครับผม ได้มีแอดมินนะครับใจดีนะคือรวบรวมโค้ดพวก โค้ดที่ผ่านๆมานะครับผมโค้ดพวกนี้สามารถนำไปใช้ได้หมดเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะ แล้วก็ เดี๋ยวกดจอยกลุ่มเข้าไปแล้วก็กดตามลิงก์ของผมไปนะครับผมเพราะว่ามันจะพาคุณเข้าไปในโพสต์ของแอดมินนะครับที่ได้ทำการเก็บ item code พวกนี้ไว้นะครับ ซึ่งโค้ดพวกนี้นะครับสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับพวกคนที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับ ก็หลังจากที่ทุกคนได้โค้ดกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มาที่ item code นะครับกดที่ตู้ม่วงนะกด E ที่ตู้ม่วงมาที่ item code นะครับแล้วก็กรอก item code เนี่ยลงในช่องเนี้ยให้หมดเลยนะครับผมทุกโค้ดที่มีอยู่นะหลังจากที่เรากรอก item code เสร็จแล้วเนี่ย ก็มาที่เนี่ย ตามที่ผมคลิกนะครับเราก็จะได้ item นะครับตามที่ เราได้กรอกโค้ดไปนะครับในโค้ดก็จะมีพวก buff พวกโตเกียว key นะครับพวกของที่เอาไว้ฟาร์มเวลนะมันค่อนข้างที่จะสำคัญมากเลยนะครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่นะ แล้วก็ต่อมานะครับหลังจากที่เราเข้ามาแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น store นะจะเป็นคลังเก็บของของเรานะครับผมไอ ที่เราเก็บอาวุธไว้อะไรก็ตามที่เราเก็บไว้นะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นคลังที่มันให้มาฟรีๆนะครับสองคลังนี้นะครับคลัง Character Store นะครับยิ่งเรามีตัวละครเยอะคลังตัวนี้ก็จะยิ่งเพิ่มมานะครับผมอันนี้ก็จะเป็นพวกคลัง item จาก quest นะครับพวก Device Quest อะไรพวกนี้นะครับผมอันนี้คลังพรีเมียมนะครับเราจะต้องเติมเงินซื้อพรีเมียมมานะแล้วก็คลัง Material นะครับจะเป็นคลังที่ เอาไว้ซื้อพวก เอาไว้เก็บพวกอาวุธนะครับผมพวก Material นะไอตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับผมใช้แต้ม SG ซื้อนะครับของพวกนี้นะครับผมแต้ม SG ก็สามารถหาได้ง่ายๆเลยนะครับผมเดี๋ยว เก็บไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะมาบอกวิธีการหาอีกทีนะครับเอาละครับหลังจากที่เรากรอกโค้ดรับโค้ดอะไรพวกนี้แล้วนะครับเราจะได้ buff มาประมาณนี้นะครับ buff หลักๆของทางเกมนะครับที่เพิ่มอัตรา drop ของอะไรพวกนี้นะจะมีทั้งหมด 3 อย่างนะครับผมคือ Meseta Boost นะครับแล้วก็ XP แล้วก็ Rare Drop นะครับผมของพวกนี้นะครับถ้า Meseta นี่จะเป็นค่าเงินของเกมนะ drop เงินนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น XP อันนี้ก็จะเป็นพวกของ rare นะครับผมซึ่งสำหรับคนที่มาเล่นใหม่ๆก็จะงงนะครับว่าไอ trip boost นี่คืออะไรนะครับผมไอ trip boost นี่ก็คือเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกับทั้ง 3 อันที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้เลยนะครับแค่มันรวมเป็นอันเดียวให้คุณแล้วนะครับผมคือถ้าคุณกดใช้ trip boost เนี่ยคุณจะได้ทั้ง3 buff นี้เลยนะครับผมแล้วเวลาที่คุณกดใช้เนี่ยมันจะไม่ซ้อนทับกับ buff อันเก่านะครับผมอันอย่างอันนี้นะครับของผมมี buff เดียวนะเพราะว่าตอนนี้ผมใช้อยู่แค่ buff เดียวนะครับทั้ง3 buff นี้นะครับจะไม่ทับซ้อนกันนะครับถ้าสมมติว่าคุณใช้ XP ธรรมดา 50 นะครับคุณใช้ trip boost 150 XP ของคุณก็จะ boost ไปถึง 200% เลยนะครับต่อมานะครับผมเราจะมาเริ่มการฟาร์มเลเวลกันนะครับผม ขั้นแรกนะครับให้มาที่ main quest นะครับผม หัวข้อที่2นะแล้วก็อันสุดท้ายนะครับผม เราจะเลือกประมาณสักเวล70นะครับผมเพื่อความรวดเร็วของคลิปนะครับ อันนี้ใครที่เลเวลตรงตามเงื่อนไขก็สามารถลงได้นะครับ อันนี้ก็คือมี12คนพอดีนะครับผมเข้ามาเป็นคนสุดท้ายนะครับ ในดันนะครับผม ก็เดี๋ยวจะมีการวางเสาปาร์ตี้กันเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวรอมีคนวางหรือเปล่านะครับผม เสาปาร์ตี้นะครับผมเราสามารถที่จะกดเข้าร่วมได้นะครับผมเพื่อที่เราจะได้ trip boost 40% นะครับผมตามจำนวนคนในปาร์ตี้นะ ถ้ามีทั้งหมด4คนก็จะได้ทั้งหมด 40% นะครับผม อธิบายในส่วนของเรื่องดัน quest พวกนี้นะครับผม ดัน quest พวกนี้นะครับจะเปลี่ยนกันทุกๆวันนะครับผม โดยลักษณะของดันเก็บเลเวลเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็น ตีมอนให้ตายตามจำนวนที่ครบนะครับอย่างของผมเนี่ยก็จะประมาณ 1,100 นะครับตามดันนะ อีกดันหนึ่งก็จะเป็นแบบที่คุณเห็นนะครับผมก็จะเป็นฆ่ามอนนะครับเป็นตีบอสนะครับตีให้ตายก็จะได้ XP ในส่วนนั้นไปนะครับผม อีกดันหนึ่งก็จะเป็นแต่พวกมอนลูกกระจอกนะครับผมให้ค่าอย่างน้อยประมาณ 1,000 ตัวนะครับถึงจะจบ quest นะครับ ซึ่งถามว่าระหว่าง2อันนี้นะครับอันไหนดีกว่ากันนะครับคำตอบก็คือเป็นแบบบอสนะครับผมเพราะว่าการตีบอสอย่างเงี้ยเราแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเห็นไหมเรายืนอยู่เฉยๆแล้วเดี๋ยวมีคนตีให้นะครับผมแต่ถ้าเรา เล่นแบบอีกด่านหนึ่งก็คือที่มีเป็นแต่ลูกกระจอกนะครับผมก็จะ ต้องมานั่งตี พวกลูกกระจอกเองนะครับผมทำให้เราเนี่ยค่อนข้างเสียเวลาค่อนข้างเยอะนะครับผม และด่านพวกนี้นะครับผมมันจะรีทุกๆ1วันนะครับมันจะรีวนๆกันอยู่ตรงนี้นะครับประมาณ7ด่านนะครับผมรีเป็นด่านบอสด่านลูกสมุนด่านบอสด่านลูกกระจอกพวกนี้นะครับผมเป็น รีไปทีละเรื่อยๆนะครับผม ก็เวลารีดันนะครับผมจะอยู่ที่ประมาณบ่าย 3 โมงนะครับเวลาไทยเลยนะครับผม หลังจากที่รีดันเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะรีพวก ไอ้ Daily Mission ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับผมใน ช่วงหลังๆนะครับผม จะเห็นได้เลยว่าบอสดันเลเวล70เนี่ยค่อนข้างลงที่จะไวนะครับผมแต่ถ้าเป็นเลเวล80 ขึ้นไปเนี่ยเริ่มช้าแล้วนะครับผมเพราะว่า พวกผู้เล่นใหม่นะครับ จะยังไม่ค่อยมีของกันเท่าไหร่นะครับผม ในส่วนนี้นะครับผมก็ไม่ได้จอยปาร์ตี้นะ มาเล่นแบบคนเดียวนะครับผมเลยทำให้ไม่ได้พวก triboot นะครับผม แต่สำหรับใครที่มานั่งเล่นด้วยกันหลายคนก็ควรที่จะต้องมีไว้นะครับ มีปาร์ตี้ไว้นะ อาวุธพวกนี้นะครับ เก็บให้หมดเลยนะครับผมอย่าให้เหลือนะครับ ถ้าของตันของมันเต็มนะครับ ก็เก็บเข้าคลังไปนะครับ อย่าให้เหลือนะครับของอาวุธพวกนี้นะครับ มีค่านะครับผมมันสามารถที่จะไปขาย แล้วก็แลกเป็นเงินนะครับผมเพื่อที่เราจะเอามาทำอาวุธ ระดับสูงต่อไปในอนาคตนะครับ อย่าทิ้งนะครับผม ตอนนี้แล้วเก็บเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รอประตูมันมานะครับรอมันโหลดดันเสร็จนะโอเคมา หลังจากที่เราเล่นจบดันเรียบร้อยแล้วนะครับผมใครที่อยากจะเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับ สามารถกด retry นะครับผม มาเล่นอีกรอบหนึ่งได้นะครับผมแต่ของผมจะ return to lobby นะครับผมกลับสู่ lobby นะ สำหรับใครที่ออกจากปาร์ตี้ไม่เป็นนะครับผมกด ESC นะครับผมมาที่หัวข้อที่ 3 นะ Party Command นะครับผมมาที่ Leave Party นะครับ ตรงนี้ก็จะสามารถกดออกจากปาร์ตี้ได้นะครับผมสำหรับมือใหม่ที่ไม่รู้นะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของการทำอาวุธนะครับ การทำอาวุธ เราจะต้องไปที่ Shopping Plaza นะครับผมหลังจากที่เราเจอ NPC 6 แล้วนะครับผมเรากดคลิกขวาที่ NPC 6 ไปนะครับผมกดมาที่อาวุธที่เราต้องการที่จะทำนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นในเรื่องของอาวุธ Dark Wave นะครับผมอันนี้ไม่รู้ว่าสะกดถูกหรือเปล่านะครับผม Dark Wave นะครับจะต้องการอาวุธ วัตถุดิบนะครับผมตามด้านขวานะครับผมมันต้องการ Dark Stone นะครับผมอันนี้ลงได้จากบอสโซดัมนะครับผมหรือไม่ก็บอสลากเง่าในภาษาไทยนะครับผมที่คนไทยเรียกกันนะไอบอสนี้นะครับจะมีทั้งในส่วนของ UQ นะครับผมแล้วก็แบบโซโล่นะครับผมอันนี้ก็สามารถลงหากันได้นะครับผม ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของอาวุธที่เราจะต้องเอาไปย่อยนะครับผมแล้วก็จะได้ส่วนนี้มาเอามาแลกกับ NPC นะครับผมทั้ง2อันนี้นะครับมีขายในตลาดนะครับผมสามารถซื้อได้นะครับผมราคาผมก็ไม่มั่นใจนะครับผมสามารถที่จะไป search ในตลาดแล้วหาได้นะครับผมต่อมาเป็น EXQ นะครับผม EXQ นี่หาได้จากการเอาอาวุธระดับ 10 ดาวถึง 14 ดาวนะครับ ไปแลกนะครับผมจะสาธิตการแลกให้ดูนะ เราก็มาที่ NPC Swap นะครับผมเป็น NPC ที่ใช้ในการแลกของนะครับผมในตัวผมนั้นยังไม่มีพวกอาวุธ 14 ดาวนะครับเดี๋ยวจะลองเอามาสักอาวุธหนึ่งนะ เอาเป็นอาวุธในส่วนของ Basilisk นะครับผม หลังจากที่เราได้อาวุธ Basilisk มาในตัวเราเรียบร้อยแล้วเนี่ยมาที่ Swap Shot นะครับผม มาที่ EQ นะครับผม อันนี้มัน unit นี่นะอันนี้นะครับผม ก็เลือกไปเลยนะครับ อัตราการใช้ก็คือ1ต่อ1นะครับผมตามด้วยวงเล็บ3นะครับ ก็คือเราจะได้ทั้งหมด3ชิ้นนะครับผม ยิ่งอาวุธ ระดับสูงนะครับ ก็จะยิ่งได้เยอะนะครับผมสามารถเอามาแลกพวก Lava Grinder อะไรได้นะครับผมพวกของอัพอาวุธนะ จะเห็นได้เลยว่าในตัวของผมก็ได้มีAQ นะครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับผมรวมกับของเก่าด้วยนะครับ ผมก็ขอเก็บอาวุธเข้าคลังสักเล็กน้อยนะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ Lumen Fragment นะครับผม Lumen Fragment หาได้จากไหนนะครับผม หน้าตามันจะอยู่ในหัวข้อที่ 4 ใช่ไหมฮะ หัวข้อที่ 5 นะครับผม Lumen Fragment นะครับ แล้วตามด้วย Ultimate Boost นะครับ Ultimate Boost นะครับ สามารถหาได้จากการแลกใน NPC ชั้นบนนะครับผมไอตรงห้องสีแดงๆนะครับผมตัวที่ 2 นะครับ แล้วก็ส่วนของ Lumen Fragment นะครับ หน้าตามันจะประมาณนี้นะครับผม ในส่วนของ Lumen Fragment นะครับผมที่หน้าตานะครับ จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับผม หน้าตาจะเหมือนกับไอ้ม่วงๆนะครับผม ต่อมาก็ Maiden นะ ใช่ไหม อันนี้ผมก็ลืมนะครับผม Divine นะครับผม Divine Maiden นะครับผม ก็เป็นสิ่งที่ต้องใช้ในการทำอาวุธนะครับ แต่ Divine Maiden เนี่ยจะใช้ในระดับสูงกว่าอีกขั้นหนึ่งนะครับ ต่อมาก็เรื่องการนะฮะวิธีการหานะครับผมของ Lumen Fragment กับ Divine Maiden นะครับผมก็มาที่ Main Quest ไม่ใช่ Main Quest ครับ Sub Quest นะครับผม Divine Quest นะครับผม แล้วก็ในส่วนตรงนี้จะเป็น stage นะ จะเป็น stage ที่ให้เราลงนะครับผมจะเป็นถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยจะลงได้แค่1-5นะครับผมถ้าเราลงผ่าน stage หนึ่งก็จะเปิด stage ต่อไปนะครับ มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมก็ วิธีการฟาร์มนะครับผมแนะนำให้ฟาร์มใน stage ที่ 11ถึง15นะครับผมถ้าเป็นผู้เล่นใหม่นะ แต่ถ้าเป็นในระดับสูงกว่านิดนึงก็จะประมาณ 16ถึง20นะครับผมแต่ถ้าเป็นส่วนตัวผมแนะนำให้ฟาร์มใน 11ถึง15นะครับผมเพราะมันจะได้ Divine Maiden แล้วก็ในส่วนของ Lumen Fragment เนี่ยนะฮะค่อนข้างที่จะพอดีนะเหมาะสมนะก็ลงไปเรื่อยๆนะครับผมลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ หลังจากที่เราลงแล้วนะครับ อันนี้เป็นคำเตือนเล็กน้อยนั่นก็คือ Divine Maiden นะครับผมไอแต้มสีทองทองเนี่ยอย่าเพิ่งเอาไปแลกนะครับผม มันสามารถเอามาแลกได้นะครับผมที่ NPC ชั้นบนนะ ของ Shopping Plaza นะครับผมอย่าเพิ่งเอา Divine Maiden เนี่ยมาแลกไอ้ Lumen Fragment นะครับผมเพราะว่า Divine Maiden เนี่ยมันหายากกว่าไอ้ Lumen Fragment นะครับ การลงหนึ่งรอบนะครับผมมันค่อนข้างที่จะได้น้อยนะครับ เทียบกับ Lumen Fragment เนี่ยได้เยอะกว่านะครับผมต่อมานะครับ ที่ผมบอกว่า Divine Maiden เนี่ยจำเป็นที่จะต้องประหยัดไว้นะครับ เพราะว่ามันต้องเอามาทำของไอ้นี่นะครับผม Lumen Crystal นะครับ เป็นอาวุธที่อัปเกรดจาก Dark Wave นะครับผมขึ้นไปนะครับผม ก็มันจะเป็นที่จะต้องใช้ Divine Maiden เนี่ย350 นะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะนะ ต่อมาก็จะเรื่องเป็นของ นี่นะไอแต้มประจำอาทิตย์นะครับผมของแต้มดีไว้นะครับผม อันนี้ก็ผมเล่นมาถึง 400,000 แต้มแล้วนะสำหรับคนที่เล่นมาเรื่อยๆนะผมก็จะได้พวก Divine Maiden กับ Lumen Fragment นะครับเป็นอาทิตย์นะครับผมก็เริ่มตั้งแต่ 21 ถึง 28 นะครับจบวันที่ 28 นะครับผมต่อมาในเรื่องของอาวุธนะ อาวุธในระดับที่สูงกว่า Dark Wave นะครับเป็น Light นะครับผมก็หลังจากที่เราแลกอาวุธชิ้นนี้มาได้แล้วนะครับผมอ๋อผมลืมพูดเรื่อง ไอการตีบวกนะอาวุธนะครับหลังจากที่เราได้มาแล้วเนี่ยมันจะ minimum แค่เลเวล30นะครับผมซึ่งการที่เราจะต้องใช้อัปเกรดเนี่ยมันต้องใช้ถึง35นะครับอาวุธ ไอวิธีการที่เราจะ uncap มันเนี่ยให้ถึง35เนี่ยมีอยู่2วิธีนะครับผมก็คือทำอาวุธ Dark เนี่ยมาอีกอันหนึ่งแล้วก็มาอัปเกรดนะครับก็จะปลดล็อก limit level 1ครั้งนะครับผมกับอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือการที่เราจะต้องไปที่ร้านค้านะครับตู้ม่วงนะหลังจากที่เรากรอกรหัสไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่ก็ต้องมานั่งกรอก ใหม่นะครับผมไอต้องยืนยัน2ครั้งก่อนนะครับเราพิมพ์ไปตรงนี้เลยนะครับ CAP นะครับ cap นะครับผม ไอเจ้ามันจะชื่อว่า Enchant Cap +1นะครับ ก็ราคาในตลาดตอนนี้นะครับ 10M นะ ขายอยู่ที่ 10M นะครับแต่ก่อนขายอยู่ประมาณเกือบ 17M นะตอนนี้ราคาตกลงมาเหลือ 10M นะก็ราคา 10M เราใช้ 5 อันก็ใช้ทั้งหมด 50M นะครับผม อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์นะต่อมาก็จะเป็นของที่เอาไว้ทำอาวุธนะครับ อีกขั้นหนึ่งก็คือขั้นสุดท้ายนะครับอันนี้คือเรียกว่าถ้าคุณทำมาคุณไม่ต้องตีบวกแล้วนะครับผมคือคุณทำเสร็จปุ๊บนะครับมันตีบวก35ให้คุณเลยนะครับผม ของที่จะใช้นะครับอาวุธแน่นอนนะครับอาวุธตอนบวก35นะต่อมาก็ Dark Stone นะเหมือนอันแรกเลยนะครับแต่แค่ใช้150นะครับต่อมาก็ Power Stone นะครับผมหาได้จาก Division Quest นะครับผมไอ้ Mission นะ Mission Quest นะครับ ก็มันจะอยู่ในเลเวลที่30นะครับคุณสามารถหามาได้ทุกเดือนนะครับเดือนละ1อันนะครับผม เดือนละอันนะสำหรับใครที่รีบนะครับผมก็ใช้เพชรซื้อได้นะซื้อเลเวลนะครับแต่ของผมเลเวลตันแล้วนะมันตันที่35นะครับผม ก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้อง ทำอีกนะครับอ๋อแล้วก็เสริมอีกอันหนึ่งนะครับผม ไอ้เจ้า Enchant Cap +1นะครับมันหาได้อีกวิธีหนึ่งนะผมลืมบอกไป มันสามารถหาได้จากการที่เราเอาของมาแลกนะครับผมมันจะใช้ Mission Bag นะ นี่นะครับ Mission Bag นะครับผม มันจะใช้ทั้งหมด นะครับ60 อันนะหาได้จาก Mission Quest เหมือนกันนะครับผม Mission Bag 60 อันแลก ไอเทม Limit Quest ไอ Enchant นะครับ Cap นะครับได้อันหนึ่งนะครับผม แล้วก็ต่อมาก็ใช้ลูมินอันนี้ที่บอกไว้แล้วข้างบนนะครับผมแลกมานะครับ อันนี้ค่อนข้างที่จะหายากนะแต่ก็หาได้อยู่นะครับผม ต่อมาอันนี้ก็เป็นของที่หาง่ายสุดนะครับ ก็คือพวกของย่อยนะครับผมเราก็แค่ไปย่อยของอะไรมาพวกนี้นะครับ แต่จริงๆอันนี้มีขายในตลาดนะครับผมซื้อในตลาดก็ได้นะแค่50ชิ้นเองก็ชิ้นละแสนก็ประมาณ นิดนึงนะครับผมราคานิดนึง ก็ target นะครับ ไอตามคลาสที่ใช้อาวุธนี้ได้นะครับผม ทำด้วย EXQ นะ ก็ คุณสามารถที่จะฟาร์มได้จาก Device Quest เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ quest บาง quest นะครับผมอันนี้ แต่หลักๆผมจะหาจาก Device Quest นะครับ ก็หาได้แล้วนะครับผมมาได้พวกตา Phantom อะไรพวกนี้เหมือนกันนะครับผม หลังจากที่เราได้อาวุธไปแล้วนะครับผมความสามารถมันก็จะประมาณนี้นะครับผม รี PP 20 PP ทุกๆ 10 วิอะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็ พวก orb นะครับ orb ก็ไม่ได้ดูแย่นะ มันก็บวกได้อยู่นะครับผมถึงมันจะไม่ได้บวกเยอะนะครับ แต่ก็บวกได้อยู่ ใครจะทำ orb เพิ่มก็ได้นะครับผมตี orb อะไรพวกนี้ได้เหมือนเดิมเลยนะครับ เรื่องของ orb เดี๋ยวผมจะเก็บเอาไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับ เพราะมันค่อนข้างที่จะยาวนะครับผมการทำ orb นะ ต่อมาเป็นในเรื่องของ unit นะครับอันนี้ก็สำคัญนะครับ unit นะครับเราจะ มาที่ร้าน Personal Shop นะครับ เราไม่จำเป็นต้องทำแล้วนะครับ ใน patch ปัจจุบันไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งทำ unit ให้ยุ่งยากนะครับผมเราซื้อเอาเลยนะครับผม unit ไอ ไทบาเซอร์เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดีในระดับหนึ่งแล้วนะครับ คือมัน end game แล้ว unit นี้คนสามารถใช้ได้ยันเกมจบเลยนะครับผมก็ มันต้องจนกว่ามันจะไม่มีอันไหนมานะครับผมอันใหม่ ก็อันนี้มันก็มีวิธี craft อยู่นะครับ ไป craft กับ NPC 6 ได้นะผมแต่ใครที่ไม่ต้องการความยุ่งยากเนี่ย สามารถที่จะใช้ตังค์สัก 5M นะครับ เจียดมาซื้อ ได้นะครับผม ความแพงของมันก็ขึ้นอยู่กับ orb นะ อย่างอันนี้ 1000M นะครับผม orb เนี่ยก็จะเห็นว่า ค่อนข้างที่จะสุดนะครับผมโหบวกเลเวลไปเอ้บวก status ไปเกือบ200 เลยนะครับผม orb ก็จะประมาณนี้นะครับผมความโหดของมันก็จะ ประมาณนี้นะครับ ก่อนซื้อก็ดูนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเจอพวกโก่งราคานะครับ ของแพงไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไปนะผมเดือนอันนี้นะครับ 10,000 M นะครับ จะเห็นได้เลยว่ามันไม่มี orb อะไรเลยนะครับผมเห็นว่า orb กากมากนะครับผมอารมณ์ประมาณนั้นนะ คงไม่มีใครมาซื้อหรอกนะ ยกเว้นแต่พวกมันปั๊มเงิน M กันนะครับ ต่อมาก็เรื่องของ unit นะหมดแล้วนะ unit ต่อมาเป็นเรื่องอะไรเอ่ย อ๋อเป็นเรื่องของ Mission Pass นะครับผม ตะกี้เราได้เกริ่นเรื่องของ Mission Pass ไปเล็กน้อยแล้วนะครับผมตอนทำอันนี้นะ ก็ที่เข้า Mission Pass นะครับผมมาที่ ESC กด Shift 1ครั้งแล้วก็กด Shift อีกครั้งหนึ่งนะครับ Mission Pass นะครับเป็น บัตรเสมือนแบบบัตรรายเดือนอะไรพวกนี้นะครับผม คือมันจะเปลี่ยนทุกๆ 1 เดือนนะ เปลี่ยนล่าสุดที่จะถึงก็คือวันที่ 8 นะครับผมจะมีเวลาบอกไว้นะ ใครที่เก็บเลเวลไม่ทันสามารถมาเพิ่มเลเวลตรงนี้ได้นะครับ tier ละ 25 SG นะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่เข้ามาแรกๆนะครับ คุณจะไม่สามารถรับของรางวัลด้านล่างได้นะ เพราะฉะนั้น ของรางวัลด้านล่างเนี่ยจะต้องใช้แต้ม SG 200 นะครับในการซื้อนะครับผม แต่ผมถามว่าคุ้มไหมคำตอบคือคุ้มนะครับผม เพราะว่าคุณก็จะได้ในส่วนของ Mission Bank ด้วยนะครับผม Mission Bag นะ ได้ทีละ 10 นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะคุ้มเลยนะครับผม แล้วก็ได้ในส่วนของ ชุดนะครับชุดแฟร์ที่น่าสนใจนะครับผมอะไรพวกนี้นะครับ แต่อันนี้ใส่เผ่าของผมไม่ได้ของผมมันเผ่า cat นะครับผมอันนี้มันใส่ได้แค่พวก human นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของการวางเสาปาร์ตี้นะครับ ก็เราจะลองไปที่ดันสักดันหนึ่งนะ เอาเป็น ระดับธรรมดา การวางเสาปาร์ตี้ก็คือการที่ให้คนอื่นเนี่ยเข้ามาจอยปาร์ตี้ของคุณได้นะครับผมโดยที่คุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปนั่งกดขวาแล้วก็เชิญเขาเข้าตี้นะครับ การทำอย่างนี้ค่อนข้างที่จะ ดีในส่วนหนึ่งเลยนะครับผมไม่จำเป็นที่จะต้องไปขอให้เขาเข้าปาร์ตี้นะครับผมแต่เดี๋ยวเขาอยากเข้าเข้ามาเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาในส่วนของ Quick Menu นะครับผมQuick Menu ตอนแรกจะไม่ใช่หน้าแบบนี้นะครับ ตอนแรกมันอยู่ที่ Basic นะครับผม ให้คุณกด Shift นะครับทีหนึ่งแล้วก็เลื่อนที่ข้างบนนะครับ มาเลือกที่หัวข้อเลข 9 นะครับผม หัวข้อเลข 9 แล้วกด Save นะครับ ในส่วนของการวางเสาปาร์ตี้นะครับ จะอยู่ตรงหัวข้อนี้นะครับผมกดคลิกไปทีหนึ่งนะครับ กดมาที่ XP นะปึ๊บนะครับ เสาปาร์ตี้ก็จะถูกวางเรียบร้อยแล้วนะครับ รอคนเข้ามากดนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะกดเข้ากันเองนะครับผม ส่วนถ้าเราจะยกเลิกเสาปาร์ตี้ก็ไปกดให้กดที่ขวาไอ้ไม่ใช่ขวาครับ กดตัว E นะครับผมแล้วกด yes นะครับ เดี๋ยวมันก็จะยุบเสาปาร์ตี้เองนะครับ ก็เรื่องของ subclass นะครับ คุณสามารถที่จะมาเลือก subclass ตรงนี้ได้นะครับผม แล้วก็ main class นะเดี๋ยวผม โดยที่คุณเนี่ยแค่กดนะครับคุยกับ NPC นะ เดี๋ยวเขาจะมี subclass ให้คุณเลือกอาจจะมี quest ให้คุณทำเล็กน้อยนะครับ ผมก็ทำ quest ไปนะครับ คุณสามารถที่จะเลือก main class หรือ subclass ได้นะครับ โดยที่ ผมจะเลือก subclass เป็นอะไร summon นะครับ summoner นะ และเลือก subclass เป็น อะไรดี hunter ก็ได้นะครับผม เอ๊ะอันนี้เหมือนผม เรื่องงงๆใช่ไหมเดี๋ยวผมเลือก main class เป็น Hunter ดีกว่านะครับผม subclass เป็น Summoner นะ สำหรับ subclass นะครับจะเวลาที่คุณได้ EXP นะครับ เขาจะได้ EXP ในส่วนนั้นด้วยนะครับผมนะอย่าง AC ของผมนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองสาธิตนะครับกิน EXP นะครับสัก100,000นะ ในส่วนนี้เราจะได้ ในส่วนนี้นะครับ subclass เนี่ยมันก็จะได้ EXP ด้วยนะครับผมผมกด use ไป จะเห็นได้เลยว่า subclass ของผมนะครับได้เลเวลมาทั้งหมด 12 เลเวลนะครับ แล้วก็ Hunter ผมก็จะได้เลเวลเพิ่มด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณจะไปฟาร์มเวลเดี๋ยวให้เลือก subclass ขึ้นมาก่อนนะครับผมแล้วค่อยมานั่งฟาร์มเวลนะครับผมเพราะว่าเวลาการที่คุณจะต้องมานั่งปลดพวก คลาสสืบทอดเนี่ยทั้ง 4คลาสเนี่ยนะครับผมมันจะเป็นที่จะต้อง ใช้เลเวล 75 เนี่ย อย่างน้อยก็ 2 ตัวนะครับผมอย่าง Phantom เนี่ยต้องใช้ทั้งหมดเลเวลเอ้ยต้องใช้พวกเลเวล 75 นะครับทั้ง 2 ตัวนะครับ2คลาสนะ ก็จะสามารถปลดคลาสได้นะครับผม เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็ค่อนข้างที่จะ สำคัญนะครับผม ต่อมาในเรื่องของการหาแต้ม SG นะครับ แต้ม SG คืออะไร แต้ม SG ก็คือแต้มที่จะทำให้คุณเนี่ยได้ ซื้อของอะไรในเกมนี้ได้นะครับ อย่างเช่นพวกซื้อคลังอาวุธ คลังขยายช่องนะครับ หรือไม่ก็พวกคลัง material นะครับผมได้แม้กระทั่งการซื้อชุด flare นะครับ ที่ผมให้คุณมาดูตะกี้นะครับผมซื้อชุด flare ก็ได้นะครับผม เพราะฉะนั้นแต้ม SG เนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับ วิธีการหาแต้ม SG นะครับ หลักๆก็จะมาจาก การทำ quest นะ แล้วก็ ตัวเกมมันแจกนะครับ ทาง GM แจกแต้ม SG นะครับ quest นะครับก็จะมาในส่วนของ Story Quest นะครับ ก็คุณสามารถที่จะ ไล่เล่นไปได้เรื่อยๆเลยนะครับผมในส่วนของแต้ม SG จะ drop จากพวก sub quest นะครับ ง่ายๆนะครับ แค่คุณกดเข้าไปแล้วก็กด ESC skip ออกมาก็ได้นะครับผม หรือบาง quest ก็จะให้คุณสู้ด้วยเล็กน้อยนะครับ ต่อมานะครับก็จะมาในส่วนของ ไอฉายานะฉายาก็มีการ drop พวก แต้ม SG เหมือนกันนะครับผมนะจะเห็นได้เลยว่ามันจะให้triboot มั่งให้อะไร Phantom drop อะไรพวกนี้มั่งนะครับผมPhoton drop นะตะกี้ ก็ ในส่วนนี้คุณก็สามารถหาแต้ม SG กันได้นะครับ แต่หลักๆก็จะมาจากประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับแต้ม SG นะครับสำหรับใครที่จะใช้ทำอะไรนะครับ ก็ต้องคิดให้ดีนะครับ เพราะว่าถ้าคุณย้ายไปภาค New Genesis เนี่ยอาจจะต้อง เสียแต้มมันสามารถเอาแต้มเนี่ยไปใช้ในภาคนั้นได้นะครับผมผมจะต้องพูดประมาณนี้นะ ก็ในส่วนของเรื่องที่มือใหม่และสิ่งที่ จำเป็นต้องรู้เนี่ยก็จะหมดเพียงเท่านี้นะครับผมอาจจะมีการตกพร่องในส่วนของคลิปหรือข้อมูลนะครับ หรือเสียงรบกวนต่างๆ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เดี๋ยวเอาไปปรับปรุงให้ในภายหลังนะครับ ก็ในส่วนตรงนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมทุกคนด้วยนะครับผมขอบคุณครับ